เรื่องของใบไม้ที่มันร่วงลงมาสู่พื้นเนี่ย แล้วเราต้องกวาดในช่วงเย็นหรือช่วงบ่ายในทุกๆวันเนี่ย เมื่อเรากวาดเสร็จแล้วเนี่ย มันก็ไม่มีใบไม้ที่ร่วงลงมาที่พื้น แต่พอรุ่งเช้าเนี่ยเราจะเห็นว่าใบไม้มันยังมีอยู่ที่พื้น เพราะมันร่วงลงมาในเวลากลางคืน แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้เรื่อยไป นะการที่เรากวาดใบไม้ที่พื้นไปทิ้งเนี่ยเป็นการจัดการ ที่ปลายเหตุนะ ตราบใดที่เราไม่จัดการที่ต้นเหตุเนี่ยก็ยังมีใบไม้ร่วงให้เรากวาดทุกวัน นะแต่ถ้าเราตัดต้นไม้ทิ้งไปเนี่ย เมื่อไม่มีต้นไม้มันก็ไม่มีใบไม้ เมื่อไม่มีใบไม้มันก็จะไม่มีใบไม้ร่วงมาสู่พื้น ฉันใดก็ฉันนั้น เวลาความทุกข์มันปรากฏกับจิตเนี่ย เรามัวไปจัดการกับที่ตัวทุกข์ซึ่งไอ้ตัวทุกข์นั้นมันเป็น ปลายเหตุเท่านั้นนะ เราไม่จัดการที่ต้นเหตุแห่งทุกข์ซึ่งเหตุแห่งทุกข์มันก็คือความยึดมั่นถือมั่นนั่นเอง ถ้าเราจัดการที่ความยึดมั่นถือมั่นได้ นะ ไอ้สิ่งที่ปรากฏกับจิตมันเป็นแค่กองทุกข์เท่านั้นมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะแต่ความยึดมั่นถือมั่นในกองทุกข์เหล่านั้น มันทำให้เกิดความทุกข์ปรากฏขึ้นที่จิต นะเพราะฉะนั้น ให้เราจัดการที่ความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่เรียกว่ากองทุกข์และความทุกข์มันก็จะไม่ปรากฏกับจิตให้เราจัดการที่ต้นเหตุนะ